โครงงานเรื่องถ่านอัดแท่งจากธูปฤาษีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 1 สมาชิก นางสาวชวลักษณ์ ศรีแก้ว นางสาวณัฐนิชา ทรงชุ่ม นางสาวณัฐธิดา ทรงชุ่ม นางสาวฐิติมายา ไธสง ครูที่ปรึกษาโครงงาน นางอมรรัตน์ เกตุใหญ่ นางสาวปิยวรรณ ลำพุทธา
ที่มาและความสำคัญดังนี้ เนื่องจากในปัจจุบันพบว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ใช้แอลกอฮอล์แข็งในการทำให้อาหารอุ่น ซึ่งแอลกอฮอล์แข็งมีส่วนผสมของเมทานอล เมื่อจุดแล้วจะมีกลิ่นฉุน แสบตา และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ นอกจากนี้ถ้าสูดดมในปริมาณมากอาจทำให้เสียชีวิตได้ ซึ่งทางคณะผู้จัดทำจึงคิดที่จะนำธูปฤาษีมาทำเป็นถ่านอัดแท่งจากธูปฤาษีแทนการใช้แอลกอฮอล์แข็ง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำถ่านอัดแท่ง 2. เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบถ่านอัดแท่งจากธูปฤาษีและแอลกอฮอล์แข็ง ในการวางแผนการทำงานเราได้แบ่งออกเป็น 3 ตอน 1. ศึกษาระยะเวลาในการเผาถ่านจากธูปฤาษี 2. ศึกษาอัตราส่วนแป้งมันต่อผงถ่านที่เหมาะสมที่สุด 3. เปรียบเทียบถ่านจากธูปฤาษีกับแอลกอฮอล์แข็ง
ตอนที่ 1 ศึกษาระยะเวลาในการเผาถ่านจากธูปฤาษี โดยทดลอง 4 ระยะเวลาได้แก่ ระยะเวลา 10 นาที 20 นาที 30 นาที และ 40 นาที
มีวิธีการทดลองคือ นำธูปฤาษีที่ตากแดดไว้มาตัดเป็นชิ้นๆ และนำมาใส่ถังเผา จากนั้นนำไปเผาโดยใช้เวลา 10 นาที 20 นาที 30 นาที และ 40 นาที
ผลการทดลองพบว่าระยะเวลาในการเผาถ่านจากธูปฤาษีที่เหมาะสมที่สุด คือระยะเวลา 30 นาที เนื่องจากเกิดการเผาไหม้ในปริมาณมาก จนกลายเป็นถ่านทั้งหมด และไม่กลายเป็นขี้เถ้า นอกจากนี้ยังเป็นปริมาณที่เผาแล้วได้จำนวนถ่านมากที่สุด ตอนที่ 2 ศึกษาอัตราส่วนของแป้งมันต่อผงถ่านที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ทำถ่านอัดแท่ง
มีวิธีการทดลองคือ นำถ่านที่ได้มาปั่นให้ละเอียดจากนั้นนำน้ำมาผสมกับแป้งมัน และนำแป้งมันที่ได้มาผสมกับผงถ่าน ในอัตราส่วน 1:1 1:2 1:3 1:4 1:5 2:5 และ 1.5:5 จากนั้นนำไปอัดแท่งและตากแดดทิ้งไว้
ผลการทดลองพบว่าอัตราส่วนของแป้งมันต่อผงถ่าน ที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ทำถ่านอัดแท่ง คือใช้อัตราส่วนของแป้งมันต่อผงถ่าน ในอัตราส่วน 1.5 ต่อ 5 เนื่องจากเป็นอัตราส่วนที่มีระยะเวลาในการเผาไหม้นานที่สุด และเมื่อนำไปตากแดดให้แห้งเป็นเวลา 10 ชั่วโมง พบว่าไม่มีรอยร้าวบริเวณรอบๆถ่าน ถ่านไม่แตกหัก
มีวิธีการทดลองคือ นำถ่านอัดแท่งจากธูปฤาษีและถ่านแอลกอฮอล์แข็งไปจุดไฟและใช้ต้มน้ำ โดยมีปัจจัยที่ใช้ทดสอบคือ อุณหภูมิของการให้ความร้อน ระยะเวลาในการเผาไหม้ และลักษณะของถ่านเมื่อจุด
ตอนที่ 3 สรุปผลการทดลองได้ว่าถ่านอัดแท่งจากธูปฤาษีมีคุณภาพดีกว่าถ่านแอลกอฮอล์แข็ง ถึงแม้ว่าถ่านอัดแท่งจากธูปฤาษีจะมีการให้อุณหภูมิความร้อนที่น้อยกว่า แต่เป็นการให้อุณหภูมิความร้อนที่คงที่ และมีระยะเวลาในการให้ความร้อนที่นานกว่า นอกจากนี้ถ่านอัดแท่งจากธูปฤาษียังไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เนื่องจากไม่มีสารเมทานอลเป็นส่วนผสม ประโยชน์ของโครงงาน 1. เป็นการนำธูปฤาษีที่ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากมาใช้ประโยชน์ 2. เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับธูปฤาษี 3. เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหาร แนวทางในการพัฒนา 1. จะพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้ดูน่าสนใจมากขึ้น 2. จะพัฒนาถ่านอัดแท่งจากธูปฤาษีให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้น